มหกรรมโซลูชันไอทีจากเดล สาม พฤษภา ศูนย์สิริกิติ์
สวัสดีค่ะ พบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเทคโนโลยีใกล้ตัวเพื่อคนไทยทุกคนนะคะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะ Microsoft ได้ประกาศว่าจะหยุดปรับปรุงแล้วก็หยุดให้บริการสนับสนุนระบบปฏิบัติการ Windows XP โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนปีหน้า นั่นก็หมายถึงว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ ที่องค์กรแล้วก็ผู้ใช้ทั่วไปจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเตรียมการปรับตัว หลังจากที่จะมีการหยุดให้บริการ Windows XP ค่ะ และถ้ามาดูสถิติ ที่เราได้มาจาก Stat Counter เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่ายังมีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows XP ถึงร้อยละ สามสิบหกจุดห้าหก ในประเทศไทย หรือว่าประมาณกว่า เจ็ดจุดสอง ล้านเครื่องค่ะ ซึ่งก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศในภูมิภาคเอเชีย ขอวงเล็บว่าตัวเลขนี้ก็ได้มาจากเฉพาะส่วนที่ตรวจสอบได้นะคะ ความจริงแล้วน่าจะมีเยอะกว่านี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาสำหรับคนที่ยังใช้ Windows XP อยู่ ถ้าหาก Microsoft หยุดให้บริการสนับสนุนนั่นก็คือ เครื่องของคุณก็จะตกอยู่ในความเสี่ยงการถูกโจมตีโดยไวรัสมัลแวร์ และการเจาะระบบมาขโมยข้อมูลสำคัญ ไม่มีการอัปเดตเพื่อมาอุดช่องโหว่อีกต่อไป Windows XP ก็จะล้าสมัยเกินกว่าที่จะปกป้องเครื่องจากอันตรายต่างๆ และอาจจะเกิดปัญหาข้อจำกัดเพิ่มเติมอื่นๆ อย่างเช่น การเข้ารหัส การทำ hashing และการตรวจสอบตัวตนนะคะในขณะที่ผู้จำหน่ายซอฟต์แวร์และเบราว์เซอร์กว่าร้อยละหกสิบ ก็ไม่รองรับ Windows XP อีกต่อไปแล้วด้วยค่ะ องค์กรต่างๆ ที่ยังคงใช้ Windows XP อยู่ก็คงจะต้องเตรียมแผนในการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ให้เป็น Windows เจ็ด หรือว่าเป็น Windows แปด ไปเลย ถ้าสเปคเครื่องนั้นใหม่พอ และก็ต้องเตรียมซอฟต์แวร์ที่จะรองรับกับ Windows ตัวใหม่ด้วยนะคะ พูดถึง Windows บนคอมพิวเตอร์กันไปแล้ว มาพูดถึง Windows บนมือถือกันบ้างค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้มือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows Phone นะคะ เชื่อว่ามีผู้ใช้สมาร์ทโฟนจำนวนมากค่ะ ที่ใช้ Windows Phone จำนวนไม่น้อยเนี่ยกำลังอึดอัดขัดใจว่าทำไมโหลดหรือว่าซื้อ sticker Line ไม่ได้ มี sticker ใหม่หรือว่าแจกฟรีก็อยากจะได้กับเขามั่ง ความอึดอัดนี้ก็เพราะว่าแอป Line บน Windows Phone นั้นไม่มีร้านขาย sticker เหมือนกับค่ายอื่นๆนั่นเองค่ะ วิธีแก้ปัญหาก็ไม่ยากนะคะ ให้ไปลงทะเบียน line ของคุณด้วยอีเมลซะก่อน คราวนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนเครื่องหรือว่าเปลี่ยนเบอร์ Contact แล้วก็ sticker ที่โหลดไว้ซื้อไว้ก็จะตามไปด้วย จากนั้นก็ไปล็อกอินด้วยอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ในเครื่องที่เป็น iOS หรือว่า Android ที่สามารถโหลด sticker ได้ค่ะ แล้วก็จัดการโหลดจากเครื่องนั้นซะ แล้วจากนั้นก็ย้ายไปล็อกอินด้วยอีเมลในเครื่อง Windows Phone เพียงเท่านี้ sticker ที่โหลดฟรีหรือว่าซื้อไว้ก็จะตามไปด้วยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกอย่างมีทางออกถึงแม้จะกำปั้นทุบดินสักนิด แต่ก็ใช้ได้ผลดีนะคะ รายละเอียดการติดตั้งต่างๆ ไปติดตามอ่านโดยละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ